ครับสวัสดีครับนี่คือบ่าวโคราชนะพี่น้องนะ
ขัดสมาธิได้
เดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวแบบ
เฮ้ยขาดประมาทได้แต่ไอ้นี่มันฉีก
อาหาร อีสานอีสานแบบบ้านเราพี่น้อง
นั่งก็ได้
ก็วันนี้มีส้มตำอะไรมะละกอนะพี่น้องแล้วก็ตำ
ส้มตำปูม้า
ปูม้าไข่ด้วย น่ากินมากเลยพี่น้อง
ไปกินยากมีไก่ย่าง
ปกติเขาจะใช้ปูนาปูอะไรปูไอ้นั่น
ปูตะแหม
ปูตะแหมแต่ที่นี่เขาใช้
ก็เหนียวกินจะ
ปูม้า
ปูม้าเลย
กินได้
นี่ตำแตงใช่ไหม
ตำแตงปูม้า
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยพี่น้อง ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างแล้วก็ผักรวมๆนะครับก็ตูไก่ นี่แล้วก็ อาหารจำเป็นเลยคือข้าวเหนียวซื้อมานะพี่น้องซื้อมา แล้วก็นี่ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนหรือว่า ขนมเส้นพี่น้องสาวโคราชเนี่ยขนมจีนพี่น้องขนมจีน ส่วนบ่าวโคราชเองก็กินนี่ข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้าเพราะว่าข้าวเหนียวไม่ค่อยถนัด ครับเนาะเรามากินกันเลยพี่น้อง
อ่านไม่ได้จะทนกิน
ชิมดิชิมดิ ชิมให้หน่อย
เผ็ดอ่ะ
ทำไมนะ
นี่ธรรมดาเลยนะ
ธรรมดาแล้วใช่ไหมครับเขาบอกว่าเผ็ดน้องเขา น้องมาจากสำนักงาน น่ารักกันเลยครับเนี่ย น่ารักนะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะ เปิดบ่าวโคราช
ไปกดไลค์ตัวเองเลย
พี่ชายใหญ่นะครับ
รอเอาร้านเนื้อหัว
ไปกดใจบุรีไปเยอะนะ
เดี๋ยวไปก็ไปตามกันหมดอ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวดูนะ ชิมดูก่อนว่ามันอร่อยไหม รสชาติ โอมากพี่น้องโอมากโอมาก
การ ไม่การถ่ายรถไฟ การรีวิวรถไฟ
ผม
อันนี้ถ่ายแล้วลงเลย
ลอง
การถ่ายมันก็ต้องเอาไปตัดต่อ
มันนางโบนนะ
กินส้มตำ
เรามีหมูไว้หนึ่งตัว
พอแล้วลองมาเล่นนะ
เราเลี้ยงหมูไว้หนึ่งตัวเนาะ กินแบบน่าอร่อยมากเลย อันนี้ไม่ใช่หมูในลูกหมู
ให้สแกนเยอะๆเลยหนูไม่ว่า เดี๋ยวต้องติด สแกนเยอะๆได้เลย
นี่อร่อยนะเนี่ย น้องแต่น้ำเบียร์มันเค็มเหรอ
โอ้โห
อร่อยไหมเนี่ยขนมจีนมีเอ๊ะ
พอละพอละ
เนี่ยข้าวเหนียวเพิ่มเยอะเลย
โอเค
อ้าวกินหมูไปไหนวะ
อะไรนะ
สี่ปลาเนี่ย
อร่อยมากพี่น้อง
เขาบอกให้หนู มอง
โอ้
ปกติแล้วเราจะกินแบบร้านอาหารหรูๆพี่น้องวันนี้เราพามานั่งกินแบบพื้นๆไงน้องก้อยอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
ตัวเนี้ยลำบากว่า
อร่อยเดี๋ยวเป็นฉีก
นั่งพับเพียบเลย
เออคือ
มากินมา
อร่อยไหมส้มตำเจ้านี้ใช้ได้นะ
อร่อยอร่อยใช้ได้เลย
ฝีมือเขาใช้ได้ไก่ย่าง
ไก่ย่างอร่อย
ไก่ย่างเขาใช้ได้เลย
เดี๋ยวกินปูพี่น้อง ห้องรกนิดนึงพี่น้องมีแต่ของยังไม่เคลียร์พื้นที่เลย วันนี้น้องๆเขาเลยมาจัดห้าสอให้ บ่าวเอ็ไม่ทำอะไรพี่น้องบางวันก็นั่งบนยืนบนทั้งวันแหละ ส้มตำสุดยอดเลยว่ะ
อย่างนี้จะอิ่มเลย
อ่ะ พบมาดิพบ เนี่ยฮะดูคนหมูก็กินข้าวเหนียว
เดี๋ยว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 
ดูดิ ดูบอกว่าถามจริงว่ากินอย่างนี้อ้วนได้ยังไง
เดี๋ยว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 
ชอบเพราะว่าเขาชอบกินไก่ มีมัน วันนี้ครับวัน
นี่ถ่ายขนาดนี้ซูมยันฟันเลยหนู
โชว์ไก่ย่างหน่อย ไก่ย่างอร่อยมาก
ไม่คิดถึงหนูหนูไม่เบิดเบี้ยให้แล้ว
กลัวจะได้กินอ่ะ
อ้าวถ่ายหนูอยู่เหรอ
ตายเลย
เอามาให้หนู
นะครับสำหรับแฟนคลับเราล่ะช่วยกด subscribe ให้เยอะหน่อยนะครับ ขอสัก5 นาทีกว่า
เอานี้ก่อน มาแล้วลอง
สแกนไปเถอะของพี่อ่ะ เป็นสิบอ่ะ
ไม่ขนมจีนไม่กินเหรอ
ไม่ได้
ขึ้นเป็นสิบเลย
ก็ไม่
โอ้จ้วอร่อยว่ะ
ไม่แต่ได้ไม่
เนี่ยบางทีมัน
ขยันนะ
ลองใหม่ครั้งอ่ะปรากฏเลยบันทึกสำเร็จอ่ะ
เอาสแกนไปเถอะหนูไม่ว่าหรอก
ไม่รู้ผม
ซ้ำหนูตัดเอง
ตัดนิ้ว หนูตัดเองอ่ะให้หนูตัดเอง
ไม่ตัด
ตัดแต่โน้นจะไปตัดเยอะอย่างนั้น
ไม่ตัดค่ะ
มีป้ายหนึ่งที่เท่านี้ ถุงนี่แต่ป้ายนั่นดิ
ไม่นะ
อะไรนั่นน่ะ ถุงใหญ่แต่นี่เอาไว้ข้างในก็อ่านโชว์เลยแหละ
หนูไม่รู้ค่ะ
โอ้ลืมตำแตง แตงเป็นไงวะ พาน้องๆครับมันลำบาก
ไม่เกะกะออกนะ
ผมกระดูกดิ
นี่ไง
อ้าว ชอบใช้ที่เกิดมาขนาด
เรื่องก็ใช้อยู่ที่กลับมาใช้อยู่
ก็อยู่นู่นไม่ได้ใช้นานแล้วไง
เดี๋ยววันหน้าบุญเกิด รบกวนกินปูหน่อยกินปู
มีป่ะน้องหมายดูนี่จะได้ตัดใหม่ได้อีกตัวหนึ่งนะแต่โคตรงฝาผนัง
ครับ
มีของไหม
คุณครูก็ต้องกินนะ
จริงๆไอ้ตัวข้างล่างไม่เอาถ้าเป็นเก่าใส่ก็ได้ หมดแล้วมั้ง
น่าอร่อยมากเลยพี่น้องโอ้โห
โอ้ย
สุดยอดอ่ะ
เยอะๆหน่อยเดี๋ยวผอม
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวขับรถกลับไม่ได้เดี๋ยวหลับ
ครับก็ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้บ่าวโคราชด้วยนะ สวัสดีครับ